ตรงนี้คุณแก้ว คุณแก้วครับตอนนี้โรงเหล้า ตรงนี้โรงเหล้าครับข้างๆ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร หามา นี่โรงเหล้านี่โรงเหล้าปิดแล้วคุณแก้วก็ปิดแล้ว พามาดู
เขาจัดรถตามเทื่อเลย
โอ้ไม่เป็นไรยังไม่เมา
โอ้นี่เป็นร้านอาหารอยู่ข้างๆ ตรงข้าม พวกผับพวกร้านอาหารนู่นนี่ สองร้าน เป็น ข้างนี้เป็นอัน โรงเหล้า นี่เป็นคุณแก้วที่ว่าเป็นคนชีวิต นี่เป็นร้านอาหาร นี่ พามาเบิ่ง นี่ พามาชม ชมจ้าชมชมชม อืม นี่เป็นเต็นท์ เต็นท์รถ นี่เป็นร้านอาหาร เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง มันมันเป็นคาแคร์แต่ คาแคร์ ข้าวแกง โอ้แก้วว่ะ ขนาดอาหาร พาเดิน ร้อนแล้ว
ตัวบอกอะไรยัง
บอกยัง
บอกนางยัง
ใคร
บอกคิวแล้วบอก
บอกแล้ว
ที่ว่า
มันบอกว่าเวลา ตีห้าค่อยเลิกนะ
อย่าแม่มึงตีคนออกหมดเลย
มันเฮ็ดอันนั้นอยู่เฮ็ดของอยู่
เออของให้ ของให้
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมามันบอก
ลงมาสิ
มันกวนประสาทเหรอ
เบียร์เดีย เบียร์เดียไปเนี่ย เบียร์ แต่มึงเมาก็บ่กินเมาแล้วก็บ่ให้กิน
เอากินตอนนี้พ่อเดี๋ยวเอิ้นบักคิวมากินเขา มาไว้
ทำเบียร์มานี้จะสองขวดลูกพี่เขาเลิกที่สี่คน
เอาเบียร์สองขวด
โอเคค่ะ
พูดเพราะๆหน่อย ถ้าคนพูดไม่เพราะเหนือ
พี่โอไปสั่งเบียร์มาสองขวดพี่จุ้ยบอก อยู่คนละฝั่งนะอย่ามาก้าวไก่กันนะนี่กินกับพี่โอนะเอาเบียร์มาสองขวด
เอาขวด
บัวบอกเหนือไม่ชอบ
จ่ายไป
ไม่รู้
เออเดี๋ยวเพิ่นจ่ายดอก
ได้ดอก บ่มีแนวล้าง
เอาน้ำแข็งมาสี่แก้ว
บอกเลยว่า
พี่ครับ เบียร์สองขวดนะครับเบียร์แล้วก็น้ำแข็งสี่แก้วครับ
เอาเบียร์ยังครับ
เอาสร้างครับ บรรยากาศน่านั่งน่านั่งจังเลยนี่ล่ะ เห็นปะครับ คนมาหลายด้วยครับ เขาเลิกจากแท็กมาจากผับมาเนี่ยเขาโอ้โหคนหลายเลย
พี่โอ๋บอกไม่เอา
ร้านนี้
นี่ยังไงคนเก่ง
ไม่เลย
นะ
บอกไม่บอกนี่
บอกอยู่บอกอยู่
เดี๋ยวเก่งก็อยู่ดีส่วนหลวงพี่ดิ
นี่ได้เบิดละ
เบียร์สั่งยัง
เบียร์นานแล้ว
เอาแก้วมันด้วยสี่แก้ว
บ่เอาบ่
บอกแล้ว
อุ้ยพี่เหนือไม่อุ้ยหกเต็มขาฉันเลยว่ะฉันไม่ไหวว่ะ
บอกอยู่
นี่เต็ม
นี่ยังแค่นั่งไป
เต็มเลยว่ะ
อยู่กับปอนนี่ กับปอนจะทำแน
อีกหน่อยหนึ่ง
่
นี่นี่ฉันนี่ฉันอัดไปยังสิ้นเลยนะ
ไม่เอา
อัดโหลดอัดโหลดอัดปอน
แต่ตัวอย่างลูกแกพูดไปว่าใจตาดัง
จะเข้าเอา
หนีหนีหนีจุยหนีหนีหนีกูบอกให้มึงหนี บอก
เออ
นั่งกว่าเขา
บอกเลยกูบอกมึงแล้ว
เอาก่อน
เอ้ามึงไป
โอ้อะไรคนนี้
มือไปบ่เนี่ยนั่นคมเฮา
เรื่อง
ลบเลยนะอย่าอย่ามาทำเลอะเทอะอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แล้ว
ไปเลยฮัลโหล ป้า มึงจะไปเลยมึงจะไปตอนเช้าเลยอ่ะ นั่นคม
พี่ไปไหน
พี่โอไปก่อนเลย
นั่นไปคม
ผมเราทำงาน
เอามากินก่อนยังไงไปกินก่อน ผมว่าดอกไปก็ยังไงไปกินก่อน
นี่กับปากหมาหลีเนาะ อุ้ยคุยในเรื่องที่ดีๆนี
ปากไม้ยังกระบอกเรากินแม่
พูดดิโอ้ไม่เห็นว่าในเรื่องที่ดีๆนี่จักไม่ยังไงนี่แก
กูยังงงอยู่
เขาเริ่มอย่างเขาบอกเออพี่อุ่นมันเขาบอกคือ
ให้พี่โอมากินข้าวก่อนค่อยไป
พี่ไงพี่ไงพี่ไงนี่กระเป๋าของน้องไงกระเป๋าน้อย
เออให้เรากินห้องท้องไหมชื่อว่าอีหยังปากไม้
ไม่ใช่แบบไม่ใช่ทราบอ่ะเออที่ไหน เขากินหอยสามหม้อเขาเอา
คนหลาย
พี่โอมากินกัน
เขายิงเขายิง
ป้าคนหลายเนาะนี่นี่
จะไม่อยากงองพี่
เอาอย่าง
ไปกินก่อนแล้วค่อยไป
นั่งไปเจ้
ได้ได้
นั่ง
อืม
ได้อยู่
เลยนั่งเลยลูกพี่นั่งเลย
หันมาลอยถ่ายรูปเลย
นั่นขอบคุณ
นั่งเลยลูกพี่นั่งเลย
ขอบคุณครับ
ครับผม เจ้าจะไปใส่มือ
นั่ง
ได้ไหมปะเนี่ย
นั่งดูคม
ไปอย่าง
คือเรา
นั่ง
นั้นนี่คมเอาก็ว่าจะไปเล่นโลกอันอันมวยมั้งข่อย
จะจ่ายหรอกเรารู้แล้ว ทุกอย่างเราจ่าย
เอาหัวไปเลยให้รอนั่ง
ไปเล่นมวย
เดี๋ยวเออ
เอาถ่ายถ่ายถ่ายรูปถ่ายข่อยจังหวะนู้นเอายิ้มจังหวะ
อืม
ถ่ายจุ๊บเนี่ย
เอากู
พี่จุ้ยเมาพี่จุ้ยจนหนาแรงแล้วแสดงว่าสแต็กสไปข้ออ่อน
ขวดลำค่ามันขนาดบ่ มึงลำค่า
เบิดจะขวด
นะวะ
ขนาดบ่
สิบเจ้าขวดจะขวดลูกพี่บอกเขาดู
หกแปดสิบสิบกว่าพอดี
เบิดจะขวด
สิบ
กว่าได้สิบเบิด
สิบจังไหนอยู่ลงเราเอง
ลงเราอีกสี่
ก็ไล่ได้ไง
สิบสิบสองสิบสามเนาะ กูว่ากูกูว่ากูเบียด โอ้ยกินสร้างกินสร้างมากินอันนี้น้ำกัน
ไปกินอะไรเยอะ
สร้างกูกิน
นี่ร่างไม่กินกินเอาก่อนซื้อไม่กิน
เออสร้างกูสร้างกูกิน
นั่นนี่นี่ทางกินไหม
บ่แม่นญี่ปุ่นแม่สร้างกูกินน้ำหวานเล่นๆซื่อ
เจ๊โอ้โห
อุ้ ย
เขาจะปากเขาเขาบอกข่อยดี
แล้วมึงจ๋าบอกบอกนี่มันสลัด
ข่อยเมาเราข่อยใจให้อย่าปาก
อืมเจ้าภาพ
ว่าแม่อยากกินกินแม่เจ้าของไม่ได้ออกตังค์อ่ะ
เอา
กิน
สู่ภาคกูมาสู่เราเรียกกูให้มันเต็มที่ไหม
เออเลี้ยงเลี้ยงอยู่
ยังเมื่อปีปี
อย่าปากอย่าปาก
ให้กินจะกินยังไงให้กินเข้าใจบ่เข้าใจอยู่
พศจะตายอ่ะ อืม
มาถึงเออเออ
นี่ เอาเขาบอกนี่นี่กินกันนี่ กินกินกิน
ได้ไหมจุ้ย
โอ้ยสิใจดอกเขาจะปากอยู่อะไร
พี่เหนือพี่นะ
มึงอะไรเสียงดังกูอัดมึงจะบาดมึง
พี่เหนือพี่เหนือหาน้ำมานี่
กูบอกให้มึงหุบ
พี่เหนือหาน้ำมันเดี๋ยวพูดอะไรฟัง
จุ้ยหุบ
เออทำหนัง
นี่อ่ะจำได้ไหมเด็กเสิร์ฟไอ้อันเนี้ยเด็กน้องที่อยู่ในโรงเหล้าอ่ะ
อืมอืม
แบบเนี้ย
อืม
นี่นี่มันกินกับเมียมันเนี่ยเมียมาหลับเนี่ยเมียมาหลับเนี่ย
ลูกน้องเขาลูกน้อง
เป็นมาเขาอย่างเขามีเมียแล้วโอ
เฮ้ยเฮ้ย้
ย
ลูกน้องไปลูกน้องไปกินเบียร์
วันนี้มากพี่น้องผมพี่แบบมัน
พูดจะ
เอ้า
มาเสิร์ฟน้องตลอด
เกินมึงนี่มึงใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะมึง บักจุ้ยบักหน้าเน่ามึง
มันเมียมันเนี่ยแต่ว่ามัน
มามากินอ่ะก็เอาเมียมากิน
เลย
เจอเจอมากินนี่นี่เดี๋ยวออก
บักแค่แค่ห้องที่ดีเลยนะ
แม่มันไม่เกี่ยวกับพี่เนี่ยมันพี่มันเป็นคนนอก
แม่นบักจุ้ยแหละนี่นี่มันมันใส่ร้ายป้ายสีนี่
บักจุ้ยอีกแล้วบักจุ้ยพิษเบิดปี
มึงแลมึงก็พูดตามความจริงอ่ะ
และอีอันนี้อ่ะ
โอ้ยสู้เขาเว้าหยอกกับบ่ฮู้จักเนาะ
ว่าแม่ไม่ช่วยและอีอันนี้เนี่ยมารู้จักกันอยู่โรงเหล้ามันได้กันอ่ะ
เด็กกันบ่
ยอมมาเที่ยวแม่งอีเนี่ยอีอ้วนๆเนี่ย
ที่หลังมึงพูดพูดให้เป็นความจริงหน่อยนะจุ้ยพูดถึงอ่ะ
บางนี่มาเทแค่
จะมาหายห้องหยัง